สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะอยู่กับพี่เต๋าทีพูนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยกระชายขาวตาบีจีนะคะเป็นหวัดคัดจมูกต้องกระชายขาวตาบีจีเนื้อกระชายดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้าง และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมนะคะมีใส่สารสกัดจากมะขามป้อมลงไปด้วยนะคะบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ซื้อห้ากระปุกก็ลดไปเลยเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วนสั่งซื้อได้เลยนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับกรณีของนักร้องซุปเปอร์สตาร์ยุค เก้าสิบ นะคะปัจจุบันก็ ห้าหกสิบ กันไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะของเต๋ากับมอสที่มันมีข่าวออกมาตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าคนก็ถามทายกันมาเยอะนู่นนี่นั่นนะคะสารพัดสารเพ ว่าสรุปแล้วเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไรเพราะดูพี่เต๋าเนี่ยจะไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ในการให้สัมภาษณ์กับรายการคนละเป๊กใช่ไหม ของพี่เป็กสัญชัยนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยเขาก็ไปถามจริงๆเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเขาเคยบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะสำหรับคนนี้เลยนะคะนักปั้นมือทองนะคะเขาจะมีนักนักปั้นมือทองแมวมองตาเพชรเนาะ เออก็แม่อุ๊บกับแม่พจน์นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นพี่พจน์นะคะเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเก้าสิบเนี่ยพี่พชร์อานนท์เป็นคนปั้นเต๋าสมชายเข็มกลัดแล้วก็มอสปฏิภาณปัทวีการแล้วก็ทำหนังสือ The Boy แล้วก็เขาเรียกว่าปั้นจนโด่งดังนะฮะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์มาก่อนพี่พชร์อานนท์แกหล่อมากเลยนะอ่ะพี่พชร์อานนท์นะคะตอบนะคะปมระอุแฟนคลับตกใจเต๋ามอสทะเลาะกันนะคะในขอภาพใหญ่ภาพนี้หน่อยที่รันขอภาพใหญ่หน่อยได้ไหม พี่พชร์แกหล่อนะเมื่อก่อนเนาะ เรายอมรับต้องต้องยอมรับพี่พชร์แกหน้าตาน่ารักเนาะเออนะฮะ รายการรายการหนึ่งแล้วกันนะคะของพี่พชร์อานนท์นอกจากจะอ่านข่าวบันเทิงแล้วก็นักแสดงซีรีส์วายนะคะขอความเป็นธรรมหลังจากไม่ได้รับค่าตัวอีกครั้งหนึ่งตามที่บริษัทผู้จ้างวานเนี่ยเขาจะตกลงกันไว้ใช่ไหม เออพี่พชร์ก็วิเคราะห์เรื่องนี้ว่าพร้อมแนะนำนักแสดงต้องตามต้องตามแล้วก็ทำใจนะคะเพราะว่าในเรื่องของเหมือนพี่เต๋าบอกอะค่ะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีมันขายโฆษณากันไม่ได้เพราะน้องพี่เต๋าเนี่ยทำซีรีส์วายสองคนเลยมีน้องกับพี่ทำซีรีส์วายเราไปซีรีส์วายก่อนไม่ต้องเอาพี่พจน์ขึ้นก็ได้นะคะแต่พี่เต๋าก็วิเคราะห์ไปแล้วกันนะคะ ก็มันก็ตามลำบากเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์วายมันมีเป็นร้อยร้อยเรื่องแล้วแล้วก็ว่าเค้กมันมีก้อนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือคนที่มาทำซีรีส์วายมันมีมากขึ้นพอมันรู้ว่าตรงนี้ขดทองนั้นได้เยอะเนี่ยมันคนก็แห่กันมาทำมีทั้งซีรีส์วายที่ทำออกมามีคุณภาพแล้วก็ซีรีส์วายที่ไม่มีคุณภาพนะคะ อ่ะมากันที่นะคะในเรื่องของด้านพี่เป็กกี้แล้วก็เพชรจ้านะคะก็ชงประเด็นคำถามเรื่องเต๋ากับมอสปฏิภาณทะเลาะกันจริงหรือไม่ พี่พชร์เขาก็บอกว่าพี่เป็กสัญชัยประกาศเลิกคบมอสลั่นเต๋าประกาศเลิกคบมอสกลางรายการพี่เป็กใช่ไหมอืมนะคะอืมโดยพี่พชร์บอกว่าไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดมาตั้งแต่สมัยที่ทำคอนเสิร์ตคู่กันแล้ว มันเกิดตั้งแต่สมัยทำคอนเสิร์ตคู่กันแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรกันเพราะไม่เจอกันเลยแต่คงไม่ทะเลาะกันหรอกนะเขาอาจจะงอนงอนกันที่คิดนะ เขามีคอนเสิร์ตไงที่เขาจ้างมอสลิฟออยไปออกบ่อยๆของทางบริษัทหนึ่งแต่ส่วนใหญ่มันก็ต้องเป็นมอสเต๋าเต๋ามันก็คงจะงอนไม่คุยแล้วเว้ยนะคะทำไมไม่เป็นเต๋ามอสกันนะคะแต่เป็นมอสลิฟออย เป็นมอสลิฟกับออยใช่ไหมเออมันก็ต้องมีเต๋าสมชายสิเพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นคู่ที่แบบเป็นเพื่อนกันแต่ว่ามอสเหมือนจะมาก่อนพี่เต๋านะมอสจะมาก่อนเต๋านะมอสดังมาก่อนนะคะแล้วก็พี่เต๋าก็มาออกของ อาร์ เอส มอสที่เขาไปออกของแกรมมี่พี่มอสเนี่ยสมัยก่อนเขาถูกวางตัวให้เป็นศิลปินต่อจากพี่เบิร์ดเลยนะคะที่จะมาแทนพี่เบิร์ดธงชัยแต่ดูไปดูมาเนี่ยมันก็หาคนแทนยากนะคะ แล้วก็มีแซวๆกันถ้าโกรธเดี๋ยวมันก็ดีกันนะคะเป็นเด็กของเราก็จริงแต่มันไม่ได้เจอกันทุกวันนะคะเออนะคะก็ ก็นี่แหละค่ะแต่ประเด็นไม่รู้เขาก็ไม่ยอมบอกว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันเกิดจากอะไรนะคะมันก็มีเพียงคนสองคนเท่านั้นที่เขารู้กันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเกิดใครจำไม่ผิดเนี่ย พี่มอสจะเข้าวงการพร้อมกับพี่เต๋าเล่นหนังของพี่พชร์แสดวห้องแสดวแห้วนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย นะคะแล้วก็ เล่นหนังด้วยกันแล้วก็ตอนหลังพี่มอสไปออกเทปออกอัลบั้ม นะคะมอสปฏิภาณปัทวีการของแกรมมี่ก็ดังก็ดังในระดับหนึ่งนะคะ ใครไม่รักก็บ้าแล้วโดยมีหญิงณัชชานะคะเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ก็ดังอยู่แล้วก็ สักพักใหญ่ๆพี่เต๋าก็มาออกของ อาร์ เอส นะคะสมชายจะหลดปลายเท้า นะคะตอนนั้นผู้ชายก็จะแต่งทำผมเหมือนพี่เต๋าหมดก็คือแฉกกลาง นะคะแฉกกลางแล้วก็มีผ้าโพกหัวแล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อตแล้วก็มีเสื้อข้างในตัวหนึ่งนะคะ สมชายจะหลดปลายเท้าสรุปสุดท้ายก็มันก็ดังขึ้นมาทั้งคู่นะคะเขาก็เล่นเป็นเพื่อนกันนู่นนี่นั่นแล้วก็รู้กันว่าสองคนนี้เข้าวงการมาพร้อมกันโดยมีพี่พชร์อานนท์เป็นคนชักนำนะคะแล้วก็อยู่ๆก็ทะเลาะกันนะคะจนไปออกรายการพี่เป็กสัญชัยก็หนึ่งถึงได้รู้ว่าสรุปแล้วทะเลาะกันจริงๆนะคะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ดาราน้องใหม่นะคะลุคเผ็ดจี๊ดนะคะกล้าปีนเกลียวนางร้ายหน้าเปรี้ยวเจ๊มอยมาอีกแล้วเหรอ จริงๆอักษรย่อที่เกี่ยวกับนางร้ายเนี่ยคนเขาไม่ค่อยเขียนกันนะมอยนะคะเปิดประเด็นให้ลูกเพจได้ฝึกซ้อมใช้สมองกันนะคะดาราน้องใหม่ลุกลุกเผ็ดซีดนะคะแต่กล้าปีนเกลียวนางร้ายหน้าหน้าแบวนะคะหน้าแบวไม่ใช่หน้าเปรี้ยวขอขออภัยนะนางแบวหน้านางร้ายหน้าแบวแบวนะคะ เมืองงานนี้ร้ายกว่านกอยู่ข้างพี่ตานะก็อีนี่แหละก็ไม่รู้ว่าโพสต์นี้ต้องสื่ออะไรถึงใครนะคะแต่บรรดาชาวเน็ตก็ไม่มีใครตอบหรอกค่ะเพราะว่านางร้ายเนี่ยมันไม่มี เอฟ ซี นางร้ายมันไม่มีแฟนคลับคนที่จะมีแฟนคลับได้ก็คือพระเอกนางเอกเท่านั้นนะคะเจ๊มอยขานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตาบีจีนะคะดูแลสุขภาพของคุณนะคะด้วยเนื้อกระชายที่ดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างแล้วใส่สารสกัดจากมะขามป้อมบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีกระปุกละสองร้อยเก้าสิบนะคะห้ากระปุก หนึ่งพัน บาท ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะคะสั่งซื้อกันได้เลยนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ